หมู่บ้านสายรุ้งอันแสนสุขริมป่าใหญ่อลิสเด็กหญิงผู้รักธรรมชาติและฟินน้องชายจอมซนกำลังวิ่งเล่นอย่างร่าเริง คืนหนึ่งอลิสฝันถึงดอกไม้วิเศษเสืองในป่าลึกเธอตื่นมาด้วยความตื่นเต้นและชวนฟินออกตามหา ทั้งสองเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่และได้พบกับคุณตาเฒ่าใจดีผู้มีรอยยิ้มอบอุ่นคุณตาบอกว่าดอกไม้วิเศษแห่งความซื่อสัตย์นั้นหายากยิ่ง แต่ถ้าใจของเจ้าบริสุทธิ์และซื่อสัตย์จริงดอกไม้นั้นจะปรากฏแก่เจ้าเอง พร้อมชี้ทางให้ อลิสและฟินเดินตามทางที่บอกแต่กลับหลงเข้ามาในป่าลึกลับที่มืดมิดและเงียบสงัด ท่ามกลางความมืดมิดพวกเขาพบหีบสมบัติเก่าๆวางอยู่ฟินตื่นเต้นและอยากเปิดมันทันทีแต่อลิสลังเลเพราะจำคำสอนของคุณแม่ว่าไม่ควรแตะต้องของผู้อื่น ฟินพยายามคะยั้นคะยออลิสเองก็รู้สึกอยากรู้แต่เธอนึกถึงคำพูดของคุณตาเฒ่าเรื่องความซื่อสัตย์เธอจึงตัดสินใจที่จะไม่เปิดหีบใบนั้น เมื่ออลิสยึดมั่นในความซื่อสัตย์ทันใดนั้นแสงสว่างจ้าสีรุ้งก็ปรากฏขึ้นจากที่ที่หีบสมบัติเคยอยู่และก่อตัวเป็นดอกไม้วิเศษที่สวยงามเหมือนในความฝันของเธอผีเสื้อวิบวับบินวนรอบๆพร้อมเสียงกระซิบอันอบอุ่นว่าความซื่อสัตย์ของเจ้าได้เบ่งบานเป็นดอกไม้นี้แล้ว มันจะนำทางเจ้ากลับบ้าน ทันใดนั้นป่าที่มืดมิดก็กลับกลายเป็นป่าที่สดใสเหมือนเดิม และเส้นทางกลับบ้านก็ปรากฏขึ้นตรงหน้า อลิสและฟินเดินทางกลับบ้านด้วยความสุขใจระหว่างทางอลิสอธิบายให้ฟินฟังถึงความสำคัญของการซื่อสัตย์ เมื่อถึงบ้านคุณพ่อคุณแม่รออยู่ด้วยความเป็นห่วงอลิสเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ท่านฟังท่านชื่นชมในความซื่อสัตย์ของอลิสและย้ำเตือนว่าการพูดความจริงและการซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะนำความสุขที่แท้จริงมาให้ แม้ดอกไม้วิเศษจะไม่ได้อยู่กับอลิสแต่ความซื่อสัตย์ที่เธอแสดงออกได้กลายเป็นดอกไม้วิเศษที่เบ่งบานอยู่ในใจของเธอและฟินตลอดไปทำให้พวกเขามีความสุขและภูมิใจในตัวเอง